สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับข่าวเกษตรต้นชั่วโมงกับผมตูนวรัตน์และที่นี่ NJOY TV นะครับวันนี้เริ่มต้นด้วยข่าวคราวของมะเขือเทศราชินีนะครับตอนนี้เนี่ยทำรายได้กำลังดีขายได้วันละเป็นแสนเลยนะครับมีรายงานมาจากชาวสวนที่ตำบลวัดละมุดอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนี่เองครับก่อนหน้านี้เนี่ยเขาก็ปลูกกระเจี๊ยบเขียว แต่ว่าเก็บผลผลิตขายทีไรมีแต่ปัญหากำไรก็น้อย ชาวบ้านเลยหันมาปลูกมะเขือเทศราชินีขายนะครับราคาดีดูแลไม่ยากและยังปลูกได้ทั้งปีอีกด้วยนะครับมีการเปิดเผยจากคุณประยงวงศกุลเป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนตำบลดอนตูมนะครับบอกว่ามีปัญหาหลายอย่างเกิดขึ้นเนี่ยจากชาวบ้านขาดความรู้ทีแรกเลย หลงตัวเองครับคิดว่าตัวเองเป็นมือหนึ่งอันนี้ท่านประธานเป็นคนเปิดเผยมานะแต่เอาเข้าจริงๆเนี่ยมันไม่ใช่ครับตอนแรกก็เข้าใจกันว่าต้องใช้ยาหนักๆให้ปุ๋ยหนักๆผลผลิตจะได้ออกมาสวยนะครับแต่ปรากฏว่าพอออกมามันก็ไม่มีความปลอดภัยไม่ได้มาตรฐานขายไม่ออกเพราะว่าเดี๋ยวนี้คนกินเนี่ยเน้นใส่ใจสุขภาพกันมากขึ้นก็เลยต้องมีการเปลี่ยนแนวทางครับเปลี่ยนแนวทางการทำสวนให้เป็นไปในมาตรฐานการปฏิบัติทางการเกษตรที่ดีและเหมาะสมสำหรับพืชอาหารหรือว่า แกป จี เอ พี นะครับเพื่อให้ผลผลิตมีความปลอดภัยตามที่สำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติเนี่ยของจังหวัดเขาเข้ามาแนะนำนะครับคือก่อนหน้านี้เนี่ยมะเขือเทศเป็นพืชที่อ่อนไหวนะครับไม่สามารถทนต่อโรคแมลงได้ถ้าเปลี่ยนมาปลูกพันธุ์อินทรีย์เนี่ยแล้วก็อยู่ไม่ได้แน่นอนต้องพึ่งเคมีอย่างเดียวสุดท้ายต้องตัดสินใจเปลี่ยนตั้งแต่วิธีคิดพากันไปอบรมเลยแล้วก็กลับมาปรับเปลี่ยนพฤติกรรมทั้งหมดแรกๆก็กล้าๆกลัวๆกลัวว่าจะสู้โรคสู้แมลงไม่ได้แต่เอาวะใจสู้ทำได้จริงสุดท้ายก็เลยออกมาเป็นผลผลิตที่ดีทั้งกระบวนการทำความเข้าใจเรื่องโรคเรื่องแมลงเรื่องการเก็บเกี่ยวการเพาะปลูกการขนส่งระบบการตลาดนะครับทุกวันนี้เนี่ยตลาดรับส่งทั้งหมดเนี่ยผลสด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เขารับซื้อแล้วก็ยังส่งไปยังห้างตลาดไทยปากคลองตลาดใหญ่ๆตลาดน้ำอีกหลากหลายนะครับอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นผลผลิตที่ไม่ได้ขนาดนะฮะที่มันมีตำหนิบ้างเนี่ยเขาก็มาแปรรูปนะครับเป็นมะเขือเทศราชินีเชื่อมอบแห้งบ้างสามรสบ้างนะครับซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยวางขายได้วันละ สองพัน กิโลกรัมคิดเป็นเงินก็วันละ หนึ่งแสน บาททีเดียวจากเมื่อก่อนขายได้แค่วันละ สี่หมื่นห้าพัน บาทเดี๋ยวนี้เพิ่มมาเป็น หนึ่งแสน บาทแม่ร่ำรวยกันทั่วหน้าเลยนะครับเพราะนั้นเรื่องของการปรับเปลี่ยนวิธีการคิดแล้วก็การปรับเปลี่ยนรูปแบบในการเกษตรเนี่ยต้องเกิดขึ้นตลอดเวลาอย่าไปยึดติดแต่วิธีการเดิมๆนะครับถ้ามีอะไรใหม่ก็ต้องน้อมรับแล้วก็นำมาพิจารณาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเพื่อให้ได้ผลผลิตที่ดียิ่งขึ้นนะครับฝากไว้กับข่าวคราวของมะเขือเทศในวันนี้แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ